อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
งดงามขนาดเลยเนาะสมกับเป็นการแสดงที่จะเปิดช่วงนี้เป็นงานที่ชาวเชียงใหม่ก็รอคอยแหมหนึ่งงานนะเจ้าก็คืองานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งาม
เจ้า
CHARMING Chiang Mai Flower Festival ที่จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เจ้าซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติเจ้าจากนายพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้มาอู้จากันในวันนี้เจ้าสวัสดีเจ้านายก
ครับ
ท่านนายกสวัสดี
ครับ
เจ้า
เจ้า
ครับสวัสดีครับน้อง น้องออยน้องกีบครับครับ
เจ้า
ครับ
เจ้าต้องบอกว่าวันนี้คือฉากสนทนาเจ้านี้ของเฮา
ครับ
งามแต๊ๆเลยนะเจ้าต้องขอบคุณทีมงานแล้วก็ท่านนายกเป็นอย่างสูงเลยนะเจ้าเนรมิต
อืม
ครับ
เจ้า
ฉากให้เฮา
แม่แล้ว
งามขนาดเลยเจ้าท่านนายกเจ้าก่อนที่จะอู้จ๋าในเรื่องของงาน
อืม
ที่มาที่ไปในการจัดงานเตื้อนี้เจ้าเป็นจะได้ห้องเจ้า
ครับก็อยากจะเรียน ผู้ชมทางบ้านนะครับ ในส่วนดอกไม้ที่ดูในขณะนี้นะครับเป็นดอกไม้สดนะครับ
เจ้า เจ้า
ไม่ใช่ดอกไม้พลาสติกนะครับเป็นดอกไม้ที่มาจัดในงาน
อืม เจ้า
มนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามนะครับหรือว่า CHARMING Chiang Mai Flower Festival นะครับ
เจ้า
เจ้า
ปีนี้นี่เราจัดเป็นปีที่4นะครับก็เนื่องจาก เมืองเชียงใหม่นะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ รายได้ประมาณ 70% มาจากการท่องเที่ยวนะครับและทางอบจ.เชียงใหม่ในฐานะที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เจ้า
ที่เป็นพี่ใหญ่นะครับเพราะเรามีอบททั้งหมดนะครับในส่วนของเชียงใหม่เรามี211แห่งนะครับ
เจ้า
มีอบต.นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลเทศบาลเมืองเทศบาลนครนะครับแล้วก็อบจ.มีหน้าที่ดูแล ทุกภาคส่วนนะครับทุกมิตินะครับว่าโครงสร้างพื้นฐานการ
เจ้า
ส่งเสริมการท่องเที่ยวการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผมก็เลยมีนโยบายในการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวก็คือจัดงาน
เจ้า
มนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามและปีนี้เป็นปีที่4นะครับ
อืมเจ้า
เจ้า
ก็ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับและทำให้คนพี่น้องคนเชียงใหม่นะครับมีความสุขและ
เจ้า เจ้า
ต้องการส่งเสริมเพื่อนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศต่างประเทศมาแอวกันนะครับแล้วก็
เจ้า
งานก็ประสบผลสำเร็จได้ดีนะครับปีแรกนะครับเราจัดในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับโค
เจ้า
เจ้า
วิดก็คือ ปี64ปี65นะครับ
อืม
ก็ คนมาแอวก็ประมาณ 400,000 กว่าคนนะครับ
เจ้า
ครั้งที่2นะครับ ปลายปี65นะครับก็คนมาแอวถึง2ล้านกว่าคน
อืม อืม
และปีที่แล้วปีล่าสุดนะครับคนมา
เจ้า
เจ้า
แอว5 ล้าน2 แสนคน
โอ้
ครับเยอะ
หลาย
อืม
มากครับครับ
เท่าเลย
นักขึ้นเรื่อยๆเลยนะเจ้า
ครับ ครับ
เจ้าซึ่งอย่างในปีนี้เองนี่จัดขึ้นภายใต้แนวคิดอะไรอย่างเจ้านายกเจ้า
แนวคิดคือ มนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเราจะจัดใหญ่กว่าปีที่แล้วนะครับยิ่งใหญ่ไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
เจ้า อืม
แนวคิดในการที่กระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็
เจ้า
เนื้อที่พื้นที่ในการที่จะ แสดงนะครับ ก็จะมีนักกว่าปีที่แล้วเพราะว่าทางอบจ.เชียงใหม่ได้
อื ม
ฮับ การส่งมอบจากทางจังหวัดเชียงใหม่
เจ้า
คือมาดูแลพื้นที่ทั้งหมดนะครับ
เจ้า
ประมาณ 300 ไร่นะครับ
อืม
ซึ่งสมัยก่อนนะคือสภาพเป็นที่รกร้างนะครับ เป็นที่ เป็นป่าเป็นอย่างนี้ อบจ. เข้าไปดูแลนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะนี้นะครับ ในส่วนของหนองเขียวนะครับ
เจ้า
เป็นตี้นิยม
เจ้า
ของคนมาถ่ายรูปนักนะครับ แล้วก็มี
อย่างตี้เฮาหันนี่แม่นก่อเจ้า ก็คือปรับพื้นที่หื้อแบบงดงาม
ครับ
น่าแอ่ว
ครับ
ทุกส่วนเลยนะเจ้า
เจ้า
อย่างกิจกรรมในงานนี้มีอะหยังพ่องเจ้า อะหยังตี้เป๋นไฮไลท์พิเศษของงานนี้ตี้จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเจ้า
ก็มีในส่วนของไอ้ดอกไม้เมืองหนาวนะครับ ดอกไม้เมืองหนาวก็พวกดอกทิวลิปไฮเดรนเยียนะครับ
เจ้า
พวกไลเซนทัสนะครับ แล้วก็มีในส่วนของกล้วยไม้นะครับ เป็นกล้วยไม้หายาก กล้วยไม้ พวกดอก พวกฟาแลนนะครับ
เจ้า
พวกไอ้หม้อข้าวหม้อแกงลิงนี่นะครับ
เจ้า
ปี๋นี้คือรวมกล้วยไม้นานาพันธุ์เนี่ยของเฮาเนี่ย ปี๋นี้จะเป๋นปี๋ตี้งามกว่าปี๋ตี้แล้วนะครับ
เจ้า
แล้วก็จะมีทุ่งไฟนะครับ ทุ่งไฟอัจฉริยะนะครับ
เจ้า
คือขณะนี้ก็มีก๋านเตรียมก๋านนะครับ ก็ใก้เสร็จสมบูรณ์นะครับ
เจ้า
นี่ครับ
เตรียมพร้อมที่จะเปิดงานนะ
เกือบแล้ว แหมน้อยเดียว
จะเปิดวันไหนเจ้า
วันที่ 29 พฤศจิกายน
เจ้า
ถึงวันที่ 5 มกรา 38 วันนะครับ
เจ้า
ค่อนข้างที่จะยาว
จัดเต็มครับ
เจ้า
ยาวเลยในช่วงฤดูหนาว
อันนี้เป๋นดอกพวกเสี้ยนฝรั่งนะครับ พวกเสี้ยนฝรั่ง พวกเทียนนิวกินีหลายอย่าง
เจ้า
พวกบลูซัลเวียนะครับ มีบลูซัลเวีย มีแม้กระทั่งมีก็อาซาเลีย หรือ
เจ้า
อาซาเลียนี่คือดอกกุหลาบพันปี๋นะครับ
เจ้า
อันนี้ก็คือนำเข้ามาโดยตรงนะครับแล้วก็ในส่วนของดอกทิวลิปนะครับ
เจ้า
คือเขาจะเป๋นสวนทิวลิปตี้สวยสุดและใหญ่สุดในประเทศไทย มีครั้งหนึ่งประมาณ 30,000 ดอก
โอ้
คือจะต้องมีก๋านเปลี่ยนนะครับ ประมาณ เจ้า ห้าครั้งนะครับ ในช่วงเวลาจัดงานเนี่ยนะครับ
เจ้า
ครับ
ก็คือใผไปแอ่วดอกก็จะให้ได้เห็นดอกสดใหม่สวยอยู่ตลอดเนาะ
เจ้า
ครับ คือนี่ อันนี้คือภาคตอนกลางวันนะครับที่มาดู
เจ้า
ก็
พอภาคกลางคืนนี่มันก็จะมี
มีไฟนะเจ้า
มีไฟนะครับ ทุ่งไฟประดับ แล้วมี
เจ้า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีอะไรอย่างก็ตี้
มีน้ำพุดนตรีตวยแม่นก่อเจ้า
น้ำพุดนตรี ครับ คือจะมีไอ้ก็อวตารน่ะ ต้นไม้อวตารน่ะ อันนี้คือจะสวยงาม
ตี้เป๋นไฟแล้วเป๋นย้อยๆ ลงมา
ครับ ตี้ติดต้นโพธิ์ครับ
เจ้า
ครับ ปี๋นี้งามมากครับ งามกว่า เจ้า งามกว่าปี๋ที่แล้วนะครับ
ท่านนายกโปรโมทขนาดนี้นี่ผ่านมาได้
ครับ ครับเมืองไก่
แม่น
ปีนี้จะ
เนี่ยครับ
เจ้า
อลังการกว่าปีที่แล้ว
อันนี้คือภาคกลางวันแต่ภาคกลาง
ภาคกลาง
ภาคกลางวัน
คืนนี่คือจะมี
วันนะเจ้า
น้ำพุแสงสีเสียงแล้วจะมีพลุมีการแสดง
เจ้า
ทุก
เจ้า
วันหนึ่งสี่รอบ
อืม
อ๋อ
ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่มนะครับ
อ๋อเจ้า
เจ้า
มีสี่รอบนะครับ
มีสี่รอบด้วยกันใคร
ครับ
เจ้า
สะดวกรอบไหนก็ไปรอบหันได้
ครับ
ไปแอลได้ตั้งแต่กี่โมงเจ้าท่านนายก
เจ้า
ตั้งแต่ 8 โมงเช้าครับ
เจ้า อ๋อไปได้
จะถึง 5 ทุ่ม
5 ทุ่ม
5ทุ่มเลยสุดวัน
ครับ ครับ
ยาวๆเลย
ก็
เจ้า
เนาะ
สำหรับนัก คนที่ออกกำลังกายนะครับไปตั้งแต่ตี 5ก็ได้
เจ้า อ่า
เพราะไฟเขามีไปออกกำลังกายเพราะในส่วนเพราะเนื้อที่ทั้งหมดเขามีเกือบ300
ยังมีอยู่
ไร่นะครับ 300
เจ้า
เจ้า
ไร่ที่เข้ามาดูแลนะครับ
อือหือ
อืม อย่างดอกไม้นี่ได้ร่วมกับหน่วยงานไหนพ่องเจ้าในที่มาช่วยกันจัดเตือนนี้อะเจ้า
ครับ เอาก็คือทางบริษัทเอกชนเพิ่นเป็นคนดำเนินการนะครับเอามือ
อ๋อ
เจ้า
อาชีพนะ
เจ้า
จะเห็นนะครับพวกม้าหมุน
อืม
พวกชิงช้านะครับ
มีหลายโซนนะ
เจ้า
ครับหลายโซน
ก็คือมา
เจ้า
ครับ
มีดนตรีตวยแม่นก็
อันนี้โซนกล้วยไม้
ช่วยกัน
เจ้า
ครับ
ออกแบบ
ครับดนตรีในสวนนะครับแล้ว
เจ้าอืม
อืม
มีร้านอาหารนะครับร้านอาหารซึ่งร้านค้าที่
มีฮ้านกา เจ้า
พ่อแม่พี่น้องคนเชียงใหม่เข้ามา
อ๋อ
สมัครนะครับประมาณเกือบ300 ล้านนะครับแล้ว
เจ้า อืม
อ๋อเจ้า
เรา เอา เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับและ
เจ้า
เจ้า
กระตุ้นการท่องเที่ยวล่ะคือทางอบจ.บ่คิดค่าใช้จ่าย
อ๋อ
บอกว่าร้านค้าหรือว่า
อ๋อ
ทางคนเข้าประชุมนะครับ
เจ้า
เจ้า
ครับ
เปิดพื้นที่
ก็คือฟรี
ฟรีหมดฟรีหมด
ฟรีหมด
ฟรีสุดงาน
ฟรีหมดครับ
อืมเจ้า
เลยนะเจ้าไปแอลได้
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับปีนี้ก็มีจะเป็นปีพิเศษแถมอันหนึ่งก็คือ
เจ้า
เจ้า
ทางอบจ.ได้ร่วมกับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ
เจ้า
คือทางท่านรัฐมนตรีพิชัยชื่อเดียวกับผมนะครับ
เจ้า
เจ้า
นริศพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดได้ดำเนินการสั่งการคือทางกรมการค้าภายในกรมส่งเสริม
อืม
ระหว่างประเทศอย่างต่างๆนะ3 กรมนะครับมาจัด
เจ้า
บูธนะครับแสดงสินค้านะครับขายประมาณ300บูธนะครับ
อืม เจ้า อืมเป็นโม
เจ้า
สินค้า
โอท็อป
ครับทั้งโอท็อปทั้ง
เจ้า
สินค้าประเภทที่ว่าของดีแต่ละจังหวัด
อืม
ของทั่วประเทศจะมารวมขายที่นี่นะครับ
เจ้าบ่ใช่แค่ภาคเหนือ
ครับ ครับ
จากทั่วประเทศเลยอืม
ทั่วประเทศ นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับการค้านะครับในเรื่องสินค้าต่างๆนะครับ
เจ้า
และมีแห่งอันก็คือทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อน
อืม เจ้า เจ้า
ก็ได้ดำเนินการ สั่งการนะครับคือออกบูธนะครับบอกว่าของไอ้สวนพฤกษศาสตร์วรรณคดีนะครับ ทางกรมอุทยาน
อื
เจ้า
ม
กรมป่าไม้นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทาง
เจ้า
กรมทะเลชายฝั่ง
เจ้า
เจ้า
จะยกทะเล
ยกทะเล
มาไว้ที่เชียงใหม่นะครับ
โอ้
ในงานนี้ตัวนะครับ
จะเป็นจะได้
ครับ
พิเศษขนาดเลยนะเจ้า
ครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับบอกว่า
อืม เจ้า
จะจัดเต็มด้วยการที่จะ จะโชว์ในเรื่องของหมูเด้งนะครับในเรื่องนะ
อื ม
คือพี่น้องนะครับ คนที่นักท่องเที่ยวสามารถที่มาถ่ายรูปได้นะครับ
เจ้า
คืออาจจะเป็นลักษณะหุ่น
หุ่นเป็น
ซึ่งเป็น ลิขสิทธิ์ของเขาเขียว
เจ้าอ๋
เจ้า
นะครับ
อ
อันนี้คือนักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาถ่ายรูปได้ อันนี้
เจ้า
เจ้า
จัดพิเศษโดยเฉพาะนะครับ
โอ้ยมางานนี้
อื้อฮือ
นะ
ได้ปลาหมูเด้งตัว
ครับหมูเด้งครับ
แม่นเจ้าต้องบอกว่าครบหมดเลย
ครับ
บอกว่าจะเป็นในเรื่องของความงามของดอกไม้นะเจ้าการ
ครับ ครับ
เจ้า
บันเทิงต่างๆ มี
อืม
ครับ
แสดงแสงสีเสียง
แสงสีเสียง
น้ำพุก็มีน้ำพุ
ครับ
อืม
เป็นฉายไฟเลเซอร์นะ
ครับ
เจ้า
ครับไฟแล้วก็มีเราจะมีผู้ทุก
เจ้าดนตรี เจ้า
1 ชั่วโมง
ทุกหนึ่ง
ทุก1
นะครับ
ชั่วโมงเจ้า
ชั่วโมงนะเจ้า
คือคนประทับใจมากคนมาดูเยอะมากนะครับ
อ่า
ก็ปีที่แล้วในล่าสุดนะครับไอ้31 ธันวาเนี่ยคือคนมาแอวถึง 380,000 คน ครับ
อืมเจ้า
คือนี่คือหน้าปัจจุบันนะครับ
เจ้า
ของปีนี้นะครับ
เจ้า
อ๋อลองไฟแล้ว
นี่ของปีนี้ลองไฟนะครับ
อืมสวยงาม
งามแต๊ๆ
เดี๋ยวจะมี
ขนาด
เลย
ต้
เลย
เจ้า
นอวตารอันนี้คือภาพรวมทั้งหมดอันนี้
เจ้า
ที่อยู่ตรงหน้านะครับ
เจ้า
ท่านนายก
อืม
งามมากครับครับ
เจ้า เจ้า พอเฮาจัดงานเนี่ย เลยไปจนถึงช่วงปีใหม่แล้ว เจ้ามีงานพิเศษในเรื่องของเขาดาวเจียงใหม่ก่อเจ้า
มีครับคือเดี๋ยวก่อนที่เขาดาวนะในวันช่วงระหว่างวันที่5
เจ้า
ถึง 7นะครับ
เจ้า
จะมีการจัดการแข่งขันวิ่งเทรลโลก
อื
วิ่งเทรลโลกก็คือเชียงใหม่จัดมา3
ม
ปีแล้วนะครับ
เจ้า
เจ้า
ทางอินทนนท์และปีนี้ทางการท่องเที่ยวแห่ง กระทรวงท่องเที่ยวการกีฬานะครับในส่วนของการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย
เจ้า เจ้า
ประสานมาทางอบจนะคือเพื่อจะขอจัด
อืม
วิ่งเทรลโลก
เจ้า
ซึ่งในขณะนี้นะคือเป็นรายการที่เป็นเมเจอร์นะครับอันดับ2ของโลก
อื ม
วิ่ง160 กิโล
โอ้เจ้า
160 ประมาณมีนักวิ่งเทรลโลกประมาณ 4-5 พันคนนะครับ
เจ้า
อืม
อ๋อ
มาสมัครแล้วก็จะใช้ในส่วนอบจแห่งนี้นะครับเป็นจุดสตาร์ท
เจ้า จูสตาร์ค่ะ
นะครับ และจุด finish นะครับวิ่ง160 กิโลนี่วิ่งประมาณ2
เจ้า
วัน2 วัน 2 คืนเนี่ย
อืม
ลาทางอบจก็ ดำเนินการสร้างสะพานลอย
เจ้า
คนข้ามนะครับ
อืม
สะพานลอยจากไอ้บ้านพักศูนย์ราชการ
เจ้า
แล้วก็มีสะพานลอยแบบไอ้จักรยานนะครับ
อื้อฮือ
ต้องทำให้เสร็จภายในไอ้30 พฤศจิกายนนี้นะครับเพื่อที่ว่า
อื ม
นักวิ่งตอนวิ่งตอนสตาร์ทไปนี่มีปัญหาตอนกลับมาเนี่ยคือ
เจ้า
เจ้า
จะต้องข้ามสะพานลอยเพื่ออำนวยความสะดวกในการที่
อืม
เพื่อความปลอดภัย
ปิดการจราจร
อื
เราจะเป็น
เจ้า
ม
ประโยชน์กับพี่น้อง บ้านพักข้าราชการตัวนะครับ
เจ้า แม่น
เจ้า
จะเป็นสะพานลอยแห่งแรกของ
เจ้า
อืม
เชียงใหม่
อืม
ที่ มีจักรยาน
มีจักรยานด้วย
เจ้า
ข้ามโดยนะครับ
เจ้า
ขณะนี้กำลังเร่งสร้างเสร็จเร็วเร็วที่สุดนะครับ
อ๋อ เจ้า
เจ้า
แล้วนอกจากนี้ก็ยัง จะมีกิจกรรม Charming Health เชียงใหม่นะครับแห่งอันนึงก็คือเป็นการร่วม
เจ้า
กันระหว่างทางอบจ.เชียงใหม่ร่วมกับศูนย์ศรีพัฒน์สาธารณสุขจังหวัดและก็จังหวัดเชียงใหม่จะจัด
อืม เจ้า
เกี่ยวกับ Charming คือที่หอประชุม
อ๋อ
นานาชาตินะครับจะ
เจ้า
3 วัน
อืม
โดยยกบุคลากรทางการแพทย์นะครับและมีกิจกรรมอย่างต่างๆนะครับมี
เจ้า
บริการให้ความรู้อบรมเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์แล้วก็ทางคณะอาจารย์นะครับทางศรีพัฒน์จะยกมาทั้งหมด
อื ม เจ้า อืม
จะมีการตรวจโรคหัวใจก็เรือเครื่องอะไรต่างๆจะมาเยอะครับ
อ๋อ เจ้า อืม
ครับปีแล้วนี่คือคนสนใจมากนะครับปีแล้ว
กิจกรรมแน่น
เจ้า
จัด2 วันปีนี้จัด3 วัน
อื
ครับ
อืก็ถือว่าเป็นกิจกรรม
ม
ครับ
สำคัญเนาะ
แม่นเจ้านัก
งานเทรลระดับ
ครับ
หลาย
โลกแล้วก็เรื่องของ
แล้วก็มีแล้วก็ตอนเข้าดาวปีแล้ว
เขาดาว
เขาดาว
เขาก็จัดเข้าดาว
แม่นเจ้า
เจ้า
จะมีผู้นะครับพวกผู้การแสดงผู้นะครับแล้วจะมีการวิ่ง
เจ้า
ไนรัน
เจ้า
อ๋อ
วิ่งเมื่อคืนนะครับวิ่ง
วิ่งเมื่อคืน
เจ้า
ครับวิ่งไนรันนะครับปีแล้วจัดปี
เจ้าในคืนช่วงเขาดาวนี่ก็
ครับจะเข้าดาวแล้วจะมีศิลปินเนี่ยมีคอนเสิร์ตอย่างต่างๆเพื่อทำให้คนเชียงใหม่นะครับนักท่องเที่ยวนี่มีความสุขนะครับเฮาอบจ.เชียงใหม่เนี่ยเขาจัดเต็มเนี่ยนะครับ
อ๋อ เขาดาวตัว เจ้า อืม เจ้า
คือเป็นเมืองแห่งความสุขนะเจ้า
อืม
ครับครับ
เจ้า
ต้องบอกว่า
ครับ
มาแอ่วเจียงใหม่เนี่ยคือกิจกรรมนักหลายแต๊ๆเลยนะเจ้า
ครับ
ซึ่งทางอบจเปิ้นก็ได้เนรมิตทุกอย่างเลย
ครับ
แม่นแล้ว
สะพานยังเนรมิตเวย
ครับ
อ่า
เลยอะต้องสร้างต้องแปลงขึ้นแล้วภายในสิ้นเดือนนี้แล้ว
ใช้เวลาประมาณ4-5 เดือนนะครับ
สุดยอด
อืม
เพราะตั้งแต่ปีแล้วเนี่ยคือมี
แต๊ๆเลยเจ้า
เจ้า
การทางไอ้กระทรวงท่องเที่ยวฝ่ายที่จัดนะ UTMT เนี่ยมาประสานแล้วก็คือเขาบอกอยากจะให้สร้างสะพานลอยเพื่อ start finish อยู่ที่เดียวกัน
เจ้า
แล้วก็อบจ.เชียงใหม่ก็ได้ดำเนินการนะครับขออนุญาตใช้เวลาก็หลายเดือนพอสมควร4-5
อืม เจ้า
เดือนแล้วมาเร่งสร้าง
เจ้า
เจ้า
เพื่อเสร็จนะครับ
อืก็
อืม
และเป็นประโยชน์คือนอกจากจะ
ถือว่า แม่น
เกี่ยวกับวิ่งเทรลแล้วนะครับปีหน้าเขาก็ยังมาจัดแหม
เจ้า แม่นแล้ว
นะครับ
อืม
เจ้า
คือจะมีการถ่ายทอด80 ชาติทั่วโลกนะครับคือ
อืม
จะถ่ายทอดไปแล้วคือจะเป็นการวิ่งตีผ่านสวนดอกไม้ด้วยนะครับ
เจ้า ก็ถือว่า
เจ้า
ครับ
ทำให้ทั่วโลกได้รู้จักเจียงใหม่รู้จักภาคเหนือเตือน
ครับเชียงใหม่ครับครับ
แม่นเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
นี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้นักขนาดเลยนะ
แม่นเจ้าแ
ครับ
เจ้า
สดงว่าในเรื่องของการดูแลความปลอดภัย
ครับ
การที่จอดรถห้องสุขาเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนี่คือทางอบจนี่เตรียมพร้อมแน่นอนนะเจ้า
ครับ เตรียมพร้อมครับแล้วก็ล่าสุดนี่คือกำลังเร่งทำห้องน้ำนะครับในช่วงที่หนองเขียวประมาณห้องน้ำใหญ่มากนะครับคือตรงที่ว่ามีทั้งชายทั้งหญิง
เจ้า อืม เจ้า อืม
แล้วก็คือเร่งสร้างยังเร่งด่วนนะครับ
เจ้า
หลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง
เรื่องความปลอดภัยเรื่องการดูแลที่จอดรถนี่ทางอบจได้
ครับ
ดูแลร่วมกับทางหน่วยงานไหนพ้องเจ้า
ก็มีทั้งตำรวจนะครับแล้วก็มีในส่วนของหลังศาลากลางที่ในส่วนที่เป็นป่าอยู่นะครับคือจะดำเนินการในพัฒนาด้วยการในทำเป็นที่จอดรถนะครับและนอกจากนี้นะครับเราสถานที่จอดรถเนี่ยคือทุกครั้งเนี่ยมีบ่เพียงพออยู่แล้วก็ได้ประสานทาง
เจ้า
การกีฬาแห่งประเทศไทยนะ สมโภช700 ปีนะครับจะใช้ในส่วนนั้นน่ะเป็นที่จอดรถนะครับ
เจ้า
หรือว่าทั้งหอไออาคารศูนย์ประชุมสินค้านานาชาติอีกตี้นึ่งนะครับ
เจ้า
เจ้า
หลายตี้นะครับ
เตียวไปได้เนาะ เพราะว่าบ่ไก๋กั๋นนักนะเจ้า
เจ้า
ต๊ายนี้เจ้าขอหื้อท่านนายก อบจ. เจ้า ได้เชิญชวนเน้นย้ำวันเวลาสถานที่จัดงานเจ้า แล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาแอ่วในงานนี้กั๋นเจ้า
ครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ พี่น้องคนเชียงใหม่นะครับ นักท่องเที่ยวทั้งในประเทศต่างประเทศนะครับ มาแอ่วนะครับ งานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามครั้งที่ 4 นะครับ แล้วก็เฮาจะจัดวันที่ 29 พฤศจิกา จนถึงวันที่ 5 มกรา 2568 ครับ
เจ้า
ครับ
งาม ต้องบอกว่างานนี้นี่ก็คืออลังการแต๊ๆ เลยนะเจ้าหันได้จาก
ครับ
อันนี้คือน้ำจิ้มบ่ดาย
ครับ
แต่งานแต๊อย่างที่เฮาหันในภาพคือสวยงามแต๊ๆ เลยนะเจ้าไปได้ตั้งแต่
เจ้า
8 โมงเจ๊าเลย
ครับ
ท่านนายกบอกว่าตี
ตี 5 ก็ไปได้
ไปถ่ายรูปได้อยู่
จนถึง
ออกกำลัง
5 ทุ่มยาวๆ
ครับ
ไป
เจ้า
ช้อปปิ้งซื้อของถ่ายรูป
ซื้อของ
ครบจบในงาน
งานเดียวเลยนะเจ้า
ครับ ครับ
อันนี้คือน่าสนใจ๋แต๊ๆ เลยนะเจ้า วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางด้านของท่านนายก อบจ. เจียงใหม่นะเจ้า ท่านพิชัย เลิศพงษ์อดิศร เป็นอย่างสูงนะเจ้า ที่หื้อเกียรติมาร่วมรายการของเฮาในวันนี้เจ้า เดี๋ยวเฮาจะปิดท้ายไปกับภาพบรรยากาศก๋านแสดงแหมนึ่งชุดนะเจ้า วันนี้ท่านนายกจัดเต็มแต๊ๆ เลย
ครับ
ต้องขอบพระคุณแต๊ๆ เลยนะเจ้า ขอบพระคุณเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณนักๆ เจ้า
ครับ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ